แห่กดไลค์รัวๆแอฟลุคกางเกงขาสั้น สวยสดใส หมอหนุ่มถึงกับโผเมนต์ เพิ่งเคยเห็นใส่กางเกงขาสั้น ไม่ค่อยได้เห็นลุคขาสั้นของสาวแอฟ ทักษอร โพสต์ขายของลุคสวยสดใส แห่คอมเมนต์กันสนั่นไอจีหลังแอฟ ทักษอรโพสต์ภาพโปรโมทครีมกันแดด แต่ที่ทำเอาสะดุดนอกจากความสวยสดใสของแม่แอฟ ก็กางเกงขาสั้นของแม่ ที่ไม่ค่อยได้เห็นสาวแอฟใส่กางเกงขาสั้น ทำเอาทั้งคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆ ขณะที่นักแสดงหนุ่มหมอเหน่งสรันถึงกับคอมเมนต์เรียกเสียงหลง พี่สาวครับ ซึ่งแอฟก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยว่า พูดจาดีๆ พี่สาวปลื้ม บ้างก็บอกแม่จ๋าใส่กางเกงขาสั้นเพิ่งเคยเห็น สาวแอฟก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่าไฟบังคับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด